สวัสดีค่ะทุกคน โบกับพี่ยักษ์กำลังไปงานคนไทยเฟสติวัลนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว โมคิดว่าวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ ไปหาของกินสักแป๊บหนึ่งแล้วก็พากันกลับค่ะ อยู่ไม่นานนะคะวันนี้เพราะว่าพี่ยักษ์ไม่ค่อยสบาย คนป่วย เมื่อวานพากันตากฝน ตรงนี้คือท่าเรืออุชชีนะคะ เรือจอดเยอะมากเลย งานคนไทยจะมีอยู่ตรงนู้น คนไทยเยอะมากเลย <laughs> จากที่เห็นนั่งอยู่ตรงนู้นจะปุ๊กจะปิ๊กกัน ของขายเยอะมากเลย ตรงนู้นมีผักขายเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะแวะไปดูอยู่ ตรงนี้เป็นผักนะคะ ของขายเยอะมากเลย มีน้ำปลาร้าด้วย น้ำปลาร้าสารพัดเลย มีฟักทองด้วยกับผัก ว้ายมาละ อยากได้ท่าละ หิ้วตอนนี้ไม่ได้นะคะ เพิ่งมาถึง เดี๋ยวไว้ขากลับ นี่ค่ะ ร้านนี้ครกยักษ์มาก ไม่ใช่ครกยักษ์อย่างเดียวนะ สากยักษ์ด้วย ความแซ่บไม่ต้องถามถึง ดูจากคนตำ นี่ชื่อร้านเขานะคะ ว้าย น่ากิน ตรงนี้เป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ กล่องละ 15 ฟรังก์ มะม่วงเขาน่ากินมากเลย ตามหลังยักษ์ไปนะ ตามหลังยักษ์ไป แต่หาที่นั่งไม่ได้ คนเยอะโพด ตรงนี้มีตับไก่ย่างด้วย ตอนนี้กำลังเดินวนอยู่นะคะ ว่าเราจะกินอะไร ข้างในหาที่นั่งไม่ได้นะคะ ออกมารับลมเนาะ เดี๋ยวสักพักนึงก็กลับเข้าไปข้างในงานนะคะ หาความสงบ <laughs> เรามาซื้อกะเพราค่ะทุกคนค่ะ กะเพรากับโหระพาจะเอาไปแกงเห็ด แล้วก็มีนู่นมีเห็นยอดฟักหวานด้วยโมได้ไอ้นี่นะคะ 1 กำ แล้วเดี๋ยวโมจะเอาอันนี้ เอาไปไว้แกงเห็ด อันเนี้ยจะเก็บไว้ยังไงถึงเก็บไว้ได้นานไม่ให้มันดำอ่ะ เอาห่อเลยใช่ไหม อ๋อ ถามพี่เขาว่าห่อยังไง เพราะว่าหน้าเห็ดกำลังจะมา เราจำเป็นต้องใช้มัน <laughs> นี่ อันนี้ฟักแม้วเนาะ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปผัดน้ำมันหอย โมมากมากเลย พี่เขามีหลายฟักเลยนะคะ <laughs> มีทั้งฟักแม้ว มีทั้งฟักทอง แล้วก็มีฟักแบบเป็นหน่วยๆด้วย อันนี้ค่ะของโม ได้แล้วค่ะผักเรา ได้มา 4 กรัมนะคะ 20 ฟรัง เอา 37 ไปคูณเด้อค่ะอยากรู้ราคา นี่ค่ะทุกคนวันนี้โมจะมาเอาแหนมนะคะ อันนี้เป็นแหนมแบบกินสดได้เลย อันนี้เป็นแหนมข้าวหรือเปล่าคะ โมอยากได้ที่มันเป็นที่มันมีข้าวอะค่ะ ซื้อไปตุนค่ะ พี่เขาจะกลับแล้ววันสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวเราจะตามหาเขายาก <laughs> ตุนของกินค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้าน สงสารนางเนาะนางไม่สบายเดิน <laughs> เดินห่อเหี่ยว